สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หญิงอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ วันนี้จะให้มาดูรถ Speed 4 ประตูคันนี้นะคะ ลองมาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะว่าตัว Speed เนี้ยตัวนี้เป็นปี 2023 นะคะ ได้จากลายใหม่ของสติกเกอร์นะคะ ด้านหน้ารถคาดหน้านะคะ ตัวนี้เราจะได้โลโก้สีแดงนะคะ กระจังหน้าก็คือจะตัดเป็น 2 สีก็คือสีดำกับสีแดงนะคะ ด้านล่างตัวนี้ก็คือจะเป็นลาย Kevlar นะคะ สเกิร์ตนี่ก็จะเป็นสเกิร์ตใหม่ล่าสุดนะคะ ปี 2023 เหมือนกันนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งแต่งนะคะ สั่งแต่งเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้นิดนึงนะคะว่า ลูกค้าน่ะสั่งแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 831,000 บาทนะคะ ล้อแม็กลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก N5 นะคะ SRR นะคะ ส่วนยางนี่จะเป็น 255 50 R18 นะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งเองแล้วลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้ลายไหน อยากได้ยางแบบไหนนะคะ ทางเซลล์หญิงจัดให้ได้เลยนะคะ มาดูรอบๆตัวรถนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวนี้นะคะ เราจะได้เป็นตัว X นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ X Series นะคะ ลองดูรอบๆคันนะคะ ว่าคันนี้แต่งได้หล่อขนาดไหนนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ลูกค้า สั่งติดฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์ม 60% รอบคันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกฟิล์มได้เหมือนกันนะเซลล์หญิงจะแถมกระบะ liner ให้นะคะ กระบะ liner ให้นะคะส่วนช่วงล่างตัวนี้นะคะ ส่วนที่เราถอดออกมาเนี่ย เราก็จะคืนให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่หลังกระบะตรงนี้นะคะ ส่วนที่เราคืนให้ลูกค้านะคะ อยู่นี่ทั้งหมด นะคะ ที่เราถอดออกในเรื่องของการจัดทรงนะคะ ด้านหลังก็จะมีสเกิร์ต ติดสเกิร์ตให้เป็นลายใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นลายปี 2023 นะคะ ส่วนคาด ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเป็นลายของ X Series เหมือนกันนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ X Series นะคะ ลองดูรอบๆนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เรามาดูเรื่องเบาะนะคะ เบาะเราจะได้เบาะ2สี จะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะตัดดำแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านิดนึง ส่วนด้านในนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีให้2ดอกนะคะ ตัวนี้ ดูด้านในนิดนึงค่ะ ก็คือหน้าจอเราจะได้หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเล่นวิทยุ USB เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ง่ายเป็นระบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้หน้าจอก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ฝั่งนี้ก็ ตรงพวงมาลัยก็จะปรับ control ได้นะคะเร่งเสียงเบาเสียงนะคะแล้วก็เปลี่ยนเพลงนะคะรับโทรศัพท์แล้วก็วางสายตรงนี้ใช้งานได้สะดวกนะคะส่วนด้านข้างนี่ก็ออก ขอบประตูก็จะเป็นสีดำแดงนะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายพนักงานบริษัทนะคะหรือทำเกษตรรับเหมาก่อสร้างนะคะจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตท่านลูกค้าสามารถที่จะออกได้ ลองเข้ามาปรึกษาเซลล์หญิงก่อนนะคะในเรื่องของการแต่งรถทั้งหมดเนี้ย ลูกค้าอาจจะแต่งตามนี้ก็ได้หรือจะแต่งตามที่คุณลูกค้าต้องการนะคะอยากให้เซลล์หญิงจัดทรงแบบไหนนะคะเราสามารถที่จะดาวเริ่มต้นได้ 5% นะคะอุปกรณ์ตัวนี้เราเลือกได้เลยแล้วก็ส่วนที่ลูกค้าที่ใช้รถอีซูซุคันเก่านะคะเราจะมีส่วนลดพิเศษให้นะคะยังไงเซลล์หญิงวันนี้ต้องขอ รีวิวรถ4ประตู Speed เพียงแค่นี้นะคะฝากติดตามฝากกดไลค์แล้วก็ ฝากให้กำลังใจเซลล์หญิงด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ